โอเค คลิปนี้มาขายของกันหน่อยนะ วันนี้เรามีคาร์บูเรเตอร์ ชุดแปลงคาร์บูเรเตอร์นะ ของซูซูกิโชกัน 125 นะ เป็นตัวดัดแปลงนะ เป็นตัวดัดแปลง เพราะว่าคาบูเดิมๆ ตัวเดิมของเขาเนี่ย ของโชกันเนี่ย มันค่าตัวค่อนข้างสูงครับ ค่าตัวสูงมาก มีระบบกลไกวัดตำแหน่งลูกเร่ง นี่ตัวเดิมนะ ตัวเดิมที่เราเปลี่ยนออก ปัญหาของมันก็คือว่าคาบูลูกเดิมเนี่ยมันเก็บน้ำมันไม่อยู่นะ ล้างทำความสะอาดยังไงก็ไม่หาย น้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันเบนซินเรามันจะไหลออกจากรูนี้ตลอดเลย เวลาที่เราใช้งานเครื่องยนต์มันจะเยิ้มเยิ้มลงที่พื้นแล้วก็ไหลไปทั่วนะทำให้น้ำมันเชื้อเพลิงของเราเปลืองมาก ถ้าจอดอยู่ในบ้านหรือจอดอยู่ในที่อับมันก็จะได้กลิ่นน้ำมันเบนซินนะ ซึ่งเราล้างทำความสะอาดด้านในเปลี่ยนชุดซ่อมก็ไม่หาย ทีนี้พอเราจะไปซื้อคาบูลูกเนี้ยที่เป็นเดิมๆ standard เนี่ย อย่างที่บอกครับค่าตัวราคาค่อนข้างสูงสูงมากเลย วันนี้เราจึงมานำเสนอคาบูของเรานะเป็นคาบูที่เราดัดแปลง แก้ไขเพื่อที่ให้มันใส่กับซูซูกิโชกันได้ลงตัวได้ match กันกับโชกันเลย เป็นทางเลือกอะไหล่ทางเลือกนะ ราคาค่าตัวก็ไม่ถึงพันนะชุดนี้ ซึ่งจะแตกต่างกันจากของเดิมมาก แต่ว่าคุณภาพเนี่ยไม่แตกต่างกันเลยนะ คุณภาพสูสีกัน อัตราการเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงก็ใกล้เคียงกันมากเลย ก็หากว่าใครใช้ซูซูกิโชกันแล้วมีปัญหาเรื่องคาร์บูเรเตอร์หาซื้อคาร์บูเรเตอร์ไม่ได้ อยากได้คาร์บูเรเตอร์ราคาที่ไม่แรงนัก เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านค้าไว้ทางด้านล่างคลิปนะ ไปเลือกชมดูได้นะครับ search คำว่าคาบูดัดแปลงใส่ซูซูกิโชกันมันก็ซื้อไปก็สามารถติดตั้งใส่ในแทนตัวเดิมได้เลยนะ ไม่ต้องแก้ไขอะไรมากมายเลยเพราะเราเซตทุกอย่างให้ลงตัวเรียบร้อยแล้ว เพียงแค่ถอดลูกเก่าออก แล้วก็ยัดลูกใหม่เข้าไป ส่วนไอ้ตำแหน่งสวิตช์ตัวเนี้ยคือเราไม่ใช้นะ ไม่ต้องใช้ เราถอดออกเลย ปล่อยลอยไว้ ปล่อยลอยไว้แบบนี้ ไม่มีผลต่อการใช้งาน คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้นะ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาคาร์บูเรเตอร์ ราคาถูกแต่คุณภาพดี ใช้ทดแทนของเดิมที่อยู่ในรถ ก็คลิปนี้ต้องขอหยุดคลิปไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชม ขอบคุณครับ เนี่ยใส่ตำแหน่งเดิมได้หมดเลยนะกรองเดิม ใส่กรองเดิมยึดน็อตได้ พอดีเลย ที่สำคัญก็สตาร์ทติดง่ายมาก